สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ปลูกด้วยรักนะคะ วันนี้ค่ะโบนะคะจะพามาดูวิธีบำรุงมะนาวของโบนะคะ ในช่วงหน้าร้อนนะคะ ให้มันพอมีมะนาวได้กินนะ อันนี้คือหนึ่งต้นนะคะที่โบปลูก กิ่งนี่แทบจะหักเลยนะคะเนี่ย โบต้องเอาท่อนะคะ มาค้ำไว้ไม่งั้นนะกิ่งเขามันโน้มลงถึงข้างล่างเลยนะคะ ติดลูกเยอะมากเลย อันนี้เป็นหนึ่งต้นนะคะ แล้วโบก็ปลูกอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดอีกด้วย อีกประมาณเป็นสวนเลยแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีบำรุงกันเลยนะคะ นี่ค่ะ มาที่โคนมะนาว เดี๋ยวโบขออธิบายต้นมะนาวของโบก่อนนะคะ พอดีว่า ตรงนี้โบปลูกไว้สองต้น ตอนแรกเนี่ยโบปลูกต้นนี้นะคะ แล้วมันไม่ค่อยมีลูก ตอนแรกมันโตช้าใช่ไหม ก็เลยไปซื้อที่งานเกษตรมานะคะ งานเกษตรแฟร์อะไรพวกนี้ เขาก็บอกว่าอีกต้นนึงเนี่ยเป็นมะนาวลูกดกน้ำดีอะไรเงี้ย เราก็ซื้อมาปลูก แต่ปรากฏว่าพอมันโตไปเรื่อยๆนะคะ ก็ปลูกใส่วงบ่อเดียวกันเนาะ ปรากฏว่าเนี่ยตอมันใหญ่มากนะคะ โตสูงเป็นต้นมะม่วงเลย แต่ว่าไม่เคยมีลูกนะคะ ไม่เคยมีลูก ไม่เคยเป็นดอกเลย แต่ใบอะดกมาก ก็เลย แล้วหนามนะคะ หนามเนี่ยจะยาวแบบ ไม่ใช่หนามมะนาวธรรมดาค่ะ หนามเนี่ยจะยาวมากอย่างเงี้ยเลยนะคะ ก็เลยตัดสินใจตัดดีกว่า เพราะว่ามันไม่ได้ทำประโยชน์อะไรนะคะ มันให้แต่โทษเนาะ คนเวลาเดินไปเดินมาในบ้านเงี้ยก็โดนมันปักนะคะ มันปักมันตำ เราก็เลยตัดออกนะคะ ให้เหลือไว้แต่ตอ แล้วก็เก็บไอ้ต้นก่อนหน้านี้ที่มันเป็นลูกให้เราเนี่ย เก็บไว้นะคะ มันก็จะได้ไม่แย่งอาหารกันด้วยเนาะ โอเค มาดูที่วิธีบำรุงโบนะคะ ก็จะเป็นวิธีง่ายๆแหละ หลายๆบ้านก็คงจะทำเหมือนกันนะคะ เราก็จะต้องทำให้ตรงนี้มันไม่มีวัชพืชขึ้นมากวนนะคะ ก็พยายามถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้าแล้วก็พรวนดินอยู่เรื่อยๆ โบจะให้ดูดินโบนี่มีไส้เดือนด้วยนะคะ เนี่ยดินดำดีมาก เห็นไหม โบก็จะทำนะคะ ก็คือจะเติมปุ๋ยก่อน ปุ๋ยของโบก็จะเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีมูลไส้เดือนนะคะ ปุ๋ยที่เราใช้กันทั่วไปก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ ก็จะได้ เพราะว่าที่บ้านโบที่อุดรเนี่ยก็เลี้ยงวัวนะคะ ยายเขาก็เอาปุ๋ยขี้วัวเนี่ยมาใส่ ต้นเนี่ยดกแล้วก็น้ำดีมากเลยนะคะ ดกจนแทบกิ่งจะหักเลย เดี๋ยวเราจะมาใส่ปุ๋ยก่อน โบก็จะใส่มูลไส้เดือนไปครึ่งถุงนะคะ เพราะว่าวงบ่อมันใหญ่ ประมาณนี้นะคะ แล้วโบก็จะพรวนให้มัน กระจายรอบๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ระหว่างที่เราปลูกต้นมะนาวเนี่ย เราก็ ต้องคอยดูนะคะ พรวนดินแบบนี้แล้วก็ให้ปุ๋ย แล้วก็ช่วงระหว่างที่เขากำลังจะเริ่มเป็นดอกนะคะ โบก็จะ ใช้น้ำนะคะ น้ำประมาณ1ลิตร ผสมกับ ผงชูรสนะคะ ลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำ1ลิตรนะ ผสมแล้วก็ให้มันละลาย ละลายเสร็จแล้วก็จะ ลดลงไปบริเวณโคนนะคะ หรือว่า ลดตั้งแต่ใบลงมาเลยก็ได้นะคะ แต่บทจะเน้นลดที่โคนให้เขาดูดเข้าไปมากกว่า เสร็จแล้วนะคะสำหรับการให้ปุ๋ย เราก็จะมาดูวิธีตัดแต่งกิ่งต่อนะคะ กิ่งมะนาวที่บ้านโบนะคะ อันนี้จะเป็นกิ่งที่งอกใหม่ กิ่งไหนที่ใบมันหยิกมันงอมันไม่สวยนะคะ เราก็จะตัดออกแล้วก็จะพยายามไม่ให้มัน ยาวเกินไปนะคะ ก็จะพยายามให้มันเป็นทรง เราก็จะตัดกิ่งให้เขาแตกใหม่อย่างเงี้ย กิ่งนี้ก็กำลังแตกนะคะ โบก็จะตัดอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะมีลูกให้เรากินได้ทุกปีนะคะนี่ อย่างกิ่งเนี้ยที่โบบอกให้ดูตอนแรกนะ เห็นไหม ตอนแรกมันสูงพอเขาเป็นลูกนะ มันโน้มลงมาอย่างนี้เลยนะคะ โน้มลงมาเลยก็เลย ที่จริงเนี่ยมันโน้มมาจะถึงพื้นแล้วแหละ โบก็เลยต้องไปหา อะไรมาค้ำ แต่เพื่อนบ้านโบเนี่ยปลวกมันดุมากนะคะ ก็ใช้ไม้ค้ำไม่ได้ โบก็เลยต้องใช้เป็นท่อแป๊บนะคะ มัดแล้วก็ค้ำเขาเป็นแง่งลงมา ที่จริงมันก็มีลูกหลายจุดนะคะ แต่บางทีเราก็หาไม่เจอเนี่ย อย่างตรงนี้ก็มีอีก2ลูกนะคะ ถ้าบ้านใครไม่มีปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ก็ใช้เป็นปุ๋ยขี้วัวได้นะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็ ระหว่างที่เขาเป็นลูกอยู่แบบนี้นะคะ ก็คือยังไม่โตเต็มที่เนี่ย เราต้องพยายามให้น้ำนะคะ มากที่สุด ก็ต้องรดน้ำเช้าเย็นนะคะ เพราะว่ามะนาวถ้าขาดน้ำเนี่ย ลูกที่ออกมาเนี่ย น้ำมะนาวจะไม่ค่อยมีนะคะ เราต้องพยายามใส่น้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยไม่ขาดค่ะ อันนี้ก็เป็นกิ่งยอดใหม่นะคะกำลังงอกขึ้นมา ปีที่แล้วกิ่งนี้จะเป็นลูกเยอะนะคะ แต่ปีนี้ไม่ค่อยเป็น เขาก็เลยจะไปออกทางฝั่งนู้นแทน มันก็ปีนี้ก็พอได้กินนะคะ ก็พามาชมนะ เพราะว่าช่วงนี้กระแสมะนาวแพงก็กำลังมานะคะ เผื่อใครอยากจะปลูกมะนาวไว้กินเองนะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็พามา อัปเดตนะคะ วิธีบำรุงมะนาวของโบเนาะ ถ้าใครสนใจอยากทำตามก็ไปลองใช้กับมะนาวที่บ้านดูนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โบด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ